การใส่ตัวหนังสืออธิบายบนแผนที่ด้วยโปรแกรม Quantum เจ เอส เราสามารถใส่คำอธิบายแบบเป็นตัวหนังสือบนแผนที่ได้เลยนะครับ โดยให้คลิกที่ปุ่มตัวหนังสือนะครับ จากนั้นคลิกลงบนแผนที่นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ โดยคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็เลือกย้ายนะครับ จากนั้นก็สามารถดับเบิลคลิกเข้ามา เพื่อเปลี่ยนข้อความได้นะครับ ตัวนี้ผมลองใส่เป็นอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนคุณสมบัติอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นสีพื้นหลัง ตัวนี้ปรับเป็นสีเหลือง หรือว่าเป็นสีของเส้นกรอบดูก่อนนะครับ ตัวนี้ให้เป็นสีฟ้านะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะที่เราปรับแต่ง จากนั้นดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เราสามารถใส่สัญลักษณ์ได้นะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้ ลองย่อดูนะครับ จากนั้นลองดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ลองมาปรับเปลี่ยนรูปสัญลักษณ์ดูนะครับ ไปที่คุณสมบัตินะครับ เราสามารถเพิ่มได้หลายสัญลักษณ์นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มบวกนะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคไปก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ซ้อนกันอยู่สองอันนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเพิ่มได้นะครับ ไปที่คุณสมบัตินะครับ เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มลบนะครับ จากนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบตัวอักษรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นรูปภาพนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชนิดของสัญลักษณ์ของชั้นข้อมูลได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับ เมื่อเราเลือกสัญลักษณ์ได้เราก็ปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับ จากตัวอย่างนี้ผมลองเอาเป็นรูปดาวนะครับ จากนั้นก็ปรับเป็นห้านะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราลองเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ โดยการคลิกลงบนแผนที่เลยนะครับ เราก็จะได้ขึ้นมาสองอันสามอันนะครับ เป็นใช้อธิบายแผนที่ได้นะครับ อย่างง่ายนะครับ เมื่อต้องการลบก็คลิกลงไปที่ปุ่มนะครับ แล้วกด delete เลยนะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วกดที่ปุ่ม delete เลยนะครับ ตัวนี้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เป็นการอธิบายแผนที่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ